แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังต้องการเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ Raphael วารานดูเหมือนจะเป็นคนนั้นครับ แต่เราต้องมาวิเคราะห์กันก่อนว่าหากเทียบกันตามสถิติแล้ว วารานคู่ควรกับการเป็นปีศาจแดงหรือไม่ หาคำตอบไปพร้อมกันครับกับเกมส์เองละเลงข่าว
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวเสริมทัพกันแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากได้ตัวจารันซานโชมานะครับก็มีข่าวกับ Raphael วารานทันทีที่สำคัญนะครับยังมีกับอีกหนึ่งคนครับนั่นคือคามาเวนกานั่นเองแต่วันนี้ครับเราจะมาโฟกัสที่ Raphael วารานครับเรารู้กันดีครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยนะครับต้องการเสริมขุมกำลังให้มากขึ้นเพื่อความแข็งแกร่งที่จะต่อกรและก็ไล่ล่าคว้าชัยชนะในทุกๆถ้วยรางวัลที่พวกเขาลงเล่นเนี่ยนะครับเซนเตอร์แบ็กครับดูเหมือนจะเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ณวันนี้น่าจะยังเป็นจุดอ่อนที่แมนยูควรต้องเสริมครับแน่นอนครับการมีแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยอาจจะช่วยได้บ้างแต่ว่าแม็กควายคนเดียวเนี่ยคงไม่พอแม็กควายต้องการคู่หูอย่างมากนะครับนี่คือข้อแรกที่เราต้องรู้เลยแล้วก็ลินเดเลิฟกับไบยี่ก็ยังดูจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสักเท่าไหร่นะกับการจับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับเพราะว่าไบยี่เองนะครับก็มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บส่วนลินเดเลิฟนะครับไม่สามารถรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นของตัวเองได้3วันดี4วันไข้อยู่ๆก็เล่นดีบางนัดก็เล่นแย่ไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการจะเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์เนี่ยอาจจะไม่สามารถฝากความหวังไว้กับกองหลังที่ยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเล่นดีหรือเปล่าหรือว่าแบบอีก 3-4 วันจะเจ็บอีกไหมแน่นอนมันไม่สามารถจะฝากความหวังไว้ได้แน่ๆนะครับทีนี้พอเราพูดแบบนี้นะครับเราก็จะพอเห็นภาพแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับมีเซนเตอร์ที่ไว้ใจได้อยู่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นการหา partner ให้กับเขาน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับทำไมต้องเป็นวารานครับคือถ้าเรามองย้อนกลับไปแล้วเอามาเชื่อมกันนะครับการทำงานของโอเลกุนาโซชาเนี่ยนะครับปีแรกมันคือการแก้ไขปีที่2มันคือการวางระบบปีที่3มันคือการสร้างที่ชัดเจนและต้องการความสำเร็จแล้วล่ะครับพอเราพูดแบบนั้นเนี่ยทำไมมันต้องเป็นวารานใช่ไหมคือหนึ่งเลยถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยนะครับการตัดสินตัวเขาเองว่าจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเสริมทัพในตลาดนี้พอสมควรเลยนะครับหนึ่งคืออ่ะก่อนหน้านี้คุณได้แฮร์รี่แม็กควายคุณได้อารอนบิซาก้าคุณได้บรูโน่เฟอร์นันเดสคุณได้เอดิสันคาวานี่แต่ในซัมเมอร์นี้คุณได้เจดันซานโชไปและถ้าคุณได้อีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญคราวนี้มันจะเป็นการการันตีแล้วครับว่าโอเคคุณได้เวลาอย่างเต็มที่และคุณก็ได้ตัวผู้เล่นที่คุณอยากได้และถ้าเป็นวารานอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ที่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายในเกมรับของยูไนเต็ดครับทีนี้เนี่ยพอมันเป็นฤดูกาลที่มันอาจจะตัดสินผลงานของโซชาเนี่ยโซชาคงไม่อาจจะคาดหวังกับการสร้างดาวรุ่งสักคนขึ้นมาได้จำเป็นต้องหาแนวรับที่มีประสบการณ์และเล่นอยู่ในลีกระดับสูงรวมถึงเป็นนักเตะเกรด A เข้ามาสู่ทีมเพื่อพัฒนาทีมให้ได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วทันใจนะครับคาดหวังผลงานที่สม่ำเสมอมีมาตรฐานซึ่งชื่อของวารานเนี่ยผมว่าตอนนี้มันเลยเป็นชื่อที่ถูกสื่อโหมข่าวนี้อย่างหนักครับก่อนหน้านี้แมนยูมีข่าวกับเปาตอเรสครับโดยหลายสื่อก็รายงานตรงกันว่าตอนนี้เปาตอเรสพักไปก่อนโฟกัสที่ Raphael วารานก่อนวารานกับการเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในแง่ของการเสริมเซนเตอร์แบ็กมันถูกต้องอยู่แล้วนะครับเพราะว่านี่คือเซนเตอร์แบ็กที่มีประสบการณ์การเล่นระดับสูงแม้กระทั่งแชมป์โลกก็คว้ามาแล้วด้วยบวกกับอายุอานามปีนี้เนี่ย 28 ปีเป็นช่วงที่พีคที่สุดในการค้าแข้งเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วล่ะครับการประสบความสำเร็จระดับสูงมามากมายครับทั้งกับเรอัลมาดริดแล้วก็ทั้งกับทีมชาติฝรั่งเศสมันน่าจะการันตีเรื่องของความสม่ำเสมอในการเล่นของ Raphael วารานครับแม้ว่าจะมีช่วงที่ฟอร์ม drop ไปบ้างนะครับแต่ว่าไอ้คำว่าฟอร์ม drop ของวารานเนี่ยบางทีอาจจะยังดูดีกว่าไบยี่และลินเดเลิฟเลยด้วยซ้ำครับสไตล์การเล่นของวารานเนี่ยมีความเป็น stopper นะครับเป็นตัวชนมากกว่าลินเดเลิฟพอสมควรเลยซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่แมนยูตามหาครับเพราะว่าแม็กควายกับลินเดเลิฟเนี่ยเป็นกองหลังที่ไม่มี speed มากนักนะครับพวกเขาจึงเล่นในสไตล์ cover หรือว่าเป็นตัวรองคอยบีบพื้นที่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยเหลือทางเลือกในการเล่นน้อยที่สุดแล้วค่อยเข้าสกัดจะไม่ผลีผลามในการเข้าพรวดคือเอาง่ายๆว่าเซนเตอร์2คนทั้งแม็กควายและลินเดเลิฟเนี่ยมีความเหมือนกันมากเกินไปแต่ถ้าได้วารานเข้ามาเนี่ยวารานยังคอยชนให้ได้ส่วนเป้าหมายรองอย่างปาตอเรสครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าสนใจครับเพราะว่าอายุ 24 ปีจากบียาร์เรอัลข้อดีก็คืออายุน้อยครับพัฒนาได้อีกเยอะแล้วก็เป็นเซนเตอร์ที่ถนัดเท้าซ้ายด้วยอาจจะเพิ่มมิติในการขึ้นเกมจากแดนหลังของยูไนเต็ดได้หลากหลายมากขึ้นเพราะว่าองศาในการจ่ายบอลเนี่ยพอคุณเล่นเท้าซ้ายเนี่ยมันอาจจะซ้ายขวาเนี่ยมันต่างกันแน่นอนอยู่แล้วมันอาจจะมีตัวเลือกเพิ่มในการขึ้นเกมนะครับแต่ว่าสไตล์การเล่นของปาตอเรสเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวชนจ๋าขนาดนั้นนะก็เลยอาจจะทำให้ไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ในการที่จะดึงเข้ามาวารานน่าจะตอบโจทย์กว่าคือคนนึงเข้าคนนึงรองบอลแล้ววารานเองเนี่ยถามว่า speed เวอร์วังไหมไม่ได้เวอร์แต่ก็ speed ดีกว่าแม็กควายแน่ๆนะครับพูดกันไปอาจจะไม่เห็นภาพครับลองมาเทียบสถิติกันหน่อยดีกว่าครับสถิติที่เทียบกับลินเดเลิฟและไบยี่ครับดูว่ามันเป็นยังไงอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับว่าวารานเนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์เรื่องการเป็นกองหลังตัวชนที่เป็น stopper ช่วยแบ่งเบาภาระในการเข้าสกัดเข้าปะทะของแม็กควายครับเพราะว่าวารานเนี่ยทำได้ดีกว่าลินเดเลิฟมันจริงหรือเปล่ามาเช็คดูนี่คือสถิติการเล่นเกมรับนะครับแล้วก็ภาพรวมของวารานเมื่อนำมาเทียบกับกองหลังของแมนยูอย่างลินเดเลิฟและไบยี่ครับเพื่อเราเห็นภาพชัดขึ้นว่าวารานทำได้ดีกว่าแนวรับแมนยู2คนในเรื่องไหนบ้างเรื่องแรกเลยครับเรื่องของการเข้าปะทะการเข้าปะทะแม็กควายมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จสูงถึง 66% ต่อเกมเฉลี่ย 0.8 ครั้งต่อเกมในขณะที่วารานครับมีค่าเฉลี่ย tackle 0.8 ครั้งต่อเกมแต่อัตราการ tackle สำเร็จสูงกว่านะครับอยู่ที่ 72% ส่วนของลินเดเลิฟเองครับมีอัตราการ tackle เฉลี่ยต่ำกว่าที่ 0.6 ครั้งต่อเกมแล้วก็สำเร็จ 75% ส่วนเอริกไบยี่ครับอัตรา tackle เฉลี่ย 0.4 ครั้งต่อเกมสำเร็จ 100% แต่ว่าบอกก่อนนะครับว่าจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันถึงแบบว่าสำเร็จเยอะกว่าคือคุณต้องดูด้วยครับว่าอัตราตรงนี้มันอยู่ที่ค่าเฉลี่ยไบยี่ลงเล่นกี่นัดลินเดเลิฟลงเล่นกี่นัดแล้ว 0.8 กับ 0.6 มันดูอาจจะต่างแค่ 0.2 แต่ถ้าคิดเป็นจำนวนเฉลี่ยกว่า 40 นัดมันต่างกว่าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอจะบอกได้อย่างหนึ่งครับว่าวารานทำได้ดีกว่าลินเดเลิฟเล็กน้อยครับและอาจจะเป็นตัวเลขที่มันอาจจะไม่ได้ดูเยอะมากแต่ว่ามันคือค่าเฉลี่ยจากทั้งฤดูกาลครับนอกจากนี้ครับถ้าเรื่องนี้มันยังไม่พอเราไปดูเรื่องต่อไปครับการเล่นลูกกลางอากาศการเล่นลูกกลางอากาศวารานก็ทำได้ดีกว่าเลิฟแล้วก็ไบยี่แน่นอนนะครับแม็กควายเนี่ยเป็นกองหลังที่มีจุดเด่นในเรื่องของการสกัดกั้นลูกกลางอากาศอยู่แล้วด้วยตัวเลขสถิติที่ยอดเยี่ยมนะครับการสกัดกั้นลูกกลางอากาศของแม็กควายเฉลี่ยอยู่ที่ 4.1 ครั้งต่อเกมสำเร็จสูงถึง 75%ในขณะเดียวกันครับวารานเนี่ยนะครับเฉลี่ย 2.4 ครั้งต่อเกมสำเร็จสูงถึง 75% เหมือนกันลินเดเลิฟครับเฉลี่ย 2.2 ครั้งต่อเกมสำเร็จ 62% ไบยี่ครับเฉลี่ย 2.1 ครั้งต่อเกมสำเร็จ 56% เท่านั้นเองครับมันก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของแมนยูนะครับในตอนที่มีแม็กควายก็คือโอเคพวกเขาป้องกันลูกอากาศได้บ้างนะครับแต่ว่าช่วงท้ายฤดูกาลพอแม็กควายบาดเจ็บเนี่ยปัญหานี้กลับมาครับไม่แน่นะครับว่าการเข้ามาของวารานเนี่ยมันอาจช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ของยูไนเต็ดได้เช่นกันเพราะเขาอาจจะหม่งเฉลี่ยต่อเกมไม่เยอะมากแต่โอกาสสำเร็จเนี่ยสูงกว่าลินเดเลิฟและไบยี่พอสมควรพูดมาถึงตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะตัดลินเดเลิฟกับไบยี่ออกจากทีมนะครับเพียงแต่ว่าเราแค่ต้องหาคนมาเป็นตัวจริงคู่กับแม็กควายเท่านั้นเองไปดูสถิติด้านอื่นนะครับการตัดบอลจากคู่แข่งหรือว่า interception ครับค่อนข้างใกล้เคียงกันแม็กควายจะดูดีที่สุดนะครับก็คือ 1.8 ครั้งต่อเกมส่วนวารานเนี่ย 1.2 ครั้งต่อเกมเอริกไบยี่ 1.1 ครั้งต่อเกมลินเดเลิฟ 1.1 ครั้งต่อเกมและสถิติสุดท้ายครับเรื่องของการเคลียร์บอลต่อเกมครับแม็กควายเฉลี่ย 3.6 ครั้งต่อเกมวารานเฉลี่ย 3.5 ครั้งต่อเกมลินเดเลิฟเฉลี่ย 3.3 ครั้งต่อเกมและไบยี่ครับเฉลี่ย 3 ครั้งต่อเกมนะครับพูดมาเรื่องของสถิติทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะวัดอะไรไม่ได้หมดนะครับเพราะว่านี่เป็นเพียงสถิติตัวเลขบางส่วนในรูปเกม 90 นาทีมันยังมี detail อย่างอื่นเยอะมากนะครับที่มันเกิดขึ้นมีทั้งการโชว์ฟอร์มที่ดีและไม่ดีนะครับแต่อย่างน้อยตัวเลขเหล่านี้ก็พอจะบ่งบอกได้ว่าในการเล่นเกมรับพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยวารานมีตัวเลขในระดับที่ดีมากกว่าลินเดเลิฟและไบยี่แทบทุกอย่างเลยดังนั้นถ้าโซชาและทีมงานสตาฟโค้ชต้องการตัววารานแล้วศึกษาในตัววารานมาอย่างดีเยี่ยมแล้วเนี่ยมั่นใจว่าวารานอาจจะเป็นคนที่ใช่ของยูไนเต็ดก็ควรจะลงทุนไปเลยเป็นตัวเลือกที่น่าลงทุนครับสำหรับ Raphael วารานแล้วก็ยังมีข่าวลืออย่างต่อเนื่องปัจจัยหนึ่งที่ทำให้วารานอาจจะไม่อยู่ต่อกับเรอัลมาดริดนั่นเป็นเพราะว่าคู่ขาของเขาอย่างเซร์คิโอ รามอสก็เดี๋ยวจะต้องย้ายออกจากซานติอาโก บาร์นาเบลแล้วตัวเขาเองสถานภาพในเรอัลมาดริดเองเนี่ยก็ไม่ได้มั่นคงเหมือนแต่ก่อนแล้วถามว่าฟอร์มวาราน drop ลงไปกว่าแต่ก่อนไหมต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าฟอร์มของ Raphael วารานเนี่ย drop ไปกว่าแต่ก่อนเมื่อสักถ้าเราย้อนกลับไปสัก 3-4 ปีวารานอาจจะ peak กว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าต้องมาเล่นกับยูไนเต็ดแล้วมี partner เป็นแม็กควายผมว่าดูโอเคนะคนหนึงชนคนหนึงซ้อนมันก็ลงตัวดีครับและถือเป็นการเสริมทัพที่น่าจะคุ้มค่ามากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแน่นอนครับแฟนแมนยูหลายคนบอกว่าเอาคามาเวนก้าก่อนแต่สำหรับผมนะได้วารานมาเนี่ยมันอุดรอยรั่วที่คุณมีได้ชัดเจนแน่ๆและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลายเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ในทุกถ้วยได้ค่อนข้างแน่นอนแล้วกันนะครับที่เหลือเนี่ยก็รอดูว่าเจดอนซานโชจะปรับตัวได้ไหมวารานจะเล่นกับฟุตบอลอังกฤษแล้วทัน speed ของฟุตบอลอังกฤษไหมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับกับ2นักเตะที่มีประสบการณ์ในการเล่นในลีกต่างแดนแล้วก็เล่นในระดับโลกมาค่อนข้างเยอะอย่างซานโชและวารานแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับนี่เป็นแค่การวิเคราะห์ตัวเลขสถิติดิวยังไม่ได้ลุล่วงแล้วก็ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาแต่อย่างใดเราแค่วิเคราะห์ว่าถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วารานมาจะส่งผลดีขนาดไหนแล้วเพื่อนๆล่ะครับสำหรับแฟนแมนยูเองเนี่ยอยากได้วารานหรือเปล่ารอดูแล้วกันครับผมว่านี่จะเป็นซัมเมอร์ที่สนุกมากๆหลังจากจบศึกยูโรตลาดนี้ฝุ่นตลบแน่นอนครับนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กำลังใจทีมงานแล้วก็รวมถึงตัวเกมเองด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับทุกๆวันที่คลิปนี้จะมานะครับก็ช่วงนี้ไม่มีเวลาที่แน่นอนตายตัวเพราะว่าเรากำลังวุ่นวายอยู่กับฟุตบอลยูโรครับแต่ว่าแน่นอนครับในทุกๆอาทิตย์จะเจอกัน2ครั้งก็ฝากกดกระดิ่งไว้แล้วกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ